เบิ่งยายสายายสา ไปใส่ งามคัก ให้แต่งหน้าเลยน่ารักจัง เจ๊ตุ่นกับยายสานะคะ
ใหญ่เจ้าบ่สู่ใครดอก ตะกี้ข่อยกับเป็นกะดีได้ยุ่นน้ำเจ้าเจ้าข่อยตามห้อยเจ้าได้นี่ เขาเดียวกันยั่วแป๊ว ตะกี้ก็เป็นกะดีตามห้อยเจ้าได้นี่
เขากำลังดิวกันอยู่
เอาผัวข่อยก็ยุ่นหนีนี่เจ้าพูดเจ้าดิผัวเจ้าก็ผัวข่อยเป็นคู่กัน โคตรพ่วงบอก เออ จิตรกร จิตรกรโคตรพ่วง วิชัย
ตาหักเนาะ
หรือเธอเห็นฉันน่ะเป็นตุ๊กตาบาร์บี้
แต่ละคน หัวสิปวด เราไปหาดูแดนแดนกันนะคะ ว่าเขาทำอะไรกันในเวลานี้ ยูโฟยูโรโบแมนฟาโล ฟาโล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  ฟาโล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  ฟาโล ฟาโลเอา โมเมนไรหนูอัดวิดีโอ ก็ไม่ได้หันไปทางเอื้อยนะ ไผ่ อุตส่าห์หลบแล้วมาหาจบเลยจบแล้ว สวยงามค่ะอลัมฉ่ำช้อยอาหยัง
โอ้ย โอ้ให้
อ่ะ
กระเทยมากเหมือนกระเทยเด็ก
ใช้วิง
จะถ่ายจอค่ะ
อยากได้สายตาแบบ สวยมากไหม เอาไหม ให้ยืมเนี่ย ไอ้ยแกกัดฉันทำไม ซาโล ไม่ใช่หนูเรียกเขาเมื่อกี้ไง แล้วเขาก็ไม่สนใจเขา ฟาโลมา แม่สอนไม่ดีแหละ <laughs> ฟาโล แม่ก็กินข้าว ลูกก็กินข้าวไว้ เอาไหม มา จะพาแดนเซอร์ไปแต่งหน้าสวยๆแบบน้องหนูเล็กนะคะ แบบนี้วาวๆแบบนี้
แม่หนูอยากได้ตาวิ่งเหมือนน้องอะแม่
อยากได้ตาวิ้งๆแบบน้องหนูเล็ก เห็นน้องหนูเล็กสวยไหมไม่ได้เลย
เหมือนน้องหนูเล็กอะค่ะ
แต่หนูเล็กใช้สีนี้ค่ะเนี่ยแหละ สีน้ำตาล
จะมาทาวิ่งเหมือนน้องหนูเล็กนะคะ
<laughs>
อันนี้สวยไหมสวยไหม
งามมาก สวย
ให้ทายว่าเท่าไหร่
20 บาทเหรอ
ร้านทุกอย่าง20
มีเหรอที่ไหน20ตรงไหน
ร้าน20นี่ตรงบ้านนี่นะ
กูแก้วนะ
ไม่ใช่นี่บ้าน
แถวๆนี้เหรอ อ่ะ วิงวิง เมื่อหนูเล็กแต่งหน้าแบบนี้นะคะ ก็จะมีแต่คนชอบนะคะ วิงวิงแบบนี้นะ
เราอยากได้แบบว่ากิโลเมตรหนึ่ง
อยากได้กิโลเมตรหนึ่งแล้วเห็นวิงวิงแบบน้องหนูเล็กนะคะ เริ่ม เป็นผู้นำเทรน หนูเล็กเป็นผู้นำเทรนนะคะ อยากเห็นพี่ๆสวยไปพร้อมๆกันนะคะ ก็แต่งพร้อมกันไปเลย สวยมาก เลิศนะเอาดีๆ เลิศนะเอาดีๆมาก
ว้าวไหม มันแตกต่างกันไหม แตกต่างกันไหมคะ
ฟุ้งฟิ้งมาก สวยมาก อีกข้างหนึ่งค่ะเริ่ม สวยมาก เพิ่งตำมานะนี่
เท่าไหร่เท่าไหร่
ไม่กี่บาทหรอก
ที่ไหนมีขาย
เยอะแยะ ในเน็ตอะ
แบบไหนอ่ะ
Shopee ก็เจอ
เขาเรียกว่าอะไร
ก็เขียนไปเลยว่ากากเพชรทาตา อันนี้คือเฉพาะตานะ อันนี้คือเฉพาะตานะ ไม่ใช่กากเพชรทาผมทาอะไรนะ เฉพาะตานะ แล้วเลือกเอาว่าอยากชอบยี่ห้อไหนแบบไหน แต่หนูชอบอันนี้ ก็ซื้อมาเฉพาะดวงตา มันจะได้ไม่เป็นอันตรายต่อดวงตา
สวยบ้านเพื่อนเหรอ
เลยว่าเพื่อนแต่ว่ากูทำเลอะอะไรข้างนี้มึงเห็นไหม
อุ้ยอะไรอ่ะสวยจัง
กูทำเลอะอ่ะ
อะไรอ่ะใช้หน่อยสิ อะไรอ่ะ
บ้านเดี๋ยว
สวยมากเลย อุ้ยอะไรอ่ะตีทาเล็บเหรอ
บแมนที่ทาตาอายแชโดว์แหมแต่เป็นเพชรกากเพชรตึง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 
เอา อุ้ยใช้ด้วยหน่อยของอะไรอ่ะ ของอะไร
ของเพื่อน
นี่ล่ะของ
ของเพื่อน
อันนี้แคปพูวินี้เนี่ยวิไนวินี้
ในจีนะมาดูหน่อยเร็วๆ
อันนี้จะเป็นสีออกชมพูชมพูแต่อันนี้จะเป็นออกสีอมน้ำตาล
เออเอาสีชมพู
อันนั้นล่ะ
ขอตา
นี่จะตาแบบนี้
อุ้ยสวยตังของเพื่อน
ของเพื่อน ลองดูลองดูลองใช้ดูค่ะ ว่ามันจะเป็นยังไง แต่สวยมากนะดวงตาคือเด่นมากดูสวยมาก
อันนี้
เดี๋ยวอ่ะตอนนี้ตาดูตา
ธรรมดามาก ธรรมดามากเริ่ม
อ่ะดูเดี๋ยวเอากระจกมา
อุ้ยแต่ว่า
สวยมาก เอ้ย คือที่บอกว่าทาเลอะเนี่ยมันมองไม่ออกเลยว่าทาเลอะนะเอาดีๆมันปิ๊งมากเลยนะ
ใช่ไหม ตรงนี้เลยนะคะ
บออก มันบ่รู้
แล้วเห็นกีตา
บอไม่เหมือนขี้ตาเลยเอาอย่างไหนมาเหมือนขี้ตา
จนว่าจนได้ทวงอ่ะอุ้ยวันนี้ตาวาวมากเลยอ่ะ
อ่ะดูความแตกต่าง
มาก
เขาไม่ได้แตกต่างอะไรเลย เอาแตกต่างอยู่เหรอ
ติดต่างสีชมพู
สีอะไร
ชมพู
ถ้า
ชมพูฟุ้งๆอันนี้แซ่บเนาะสวยจัง
ไม่เอาหรอกแค่นี้เลย สวยมากเลย
สวยมาก มันดูวิ้งวิ้งอ่ะ มันดูแบบเด่นอ่ะ
พอขึ้นเวทีสปอตไลท์ส่องปุ๊บว้าว
ซื้ออยู่ไหนอ่ะ
จะว้าวเลย
เออเนี่ย
Shopee อะไรก็รู้
ชอบเจออะไรก็เจอเขียนไปกับเพชรทาอายแชโดว์อ่ะ
สวยจัง
เป็นอายแชโดว์
ซื้ออยู่ไหน
Shopee เน็ตอะไรก็มาหมดอ่ะ มีทุกยี่ห้อมีทุกอัน
ทำไม มันเป็นกับพื้น
แต่เราเลือกยี่ห้อเอานะ พี่ชอบอันนี้
นี่ก็ชอบนี้
ที่แบบ
มันเป็นกับพื้นเพเราดีหรือเปล่า
มันเป็นหมี อันนี้สำหรับอายแชโดว์นะทาตา ไม่ใช่ว่าทาแบบอย่างอื่นนะ อันนี้คือทาตานะ เฉพาะเฉพาะ งามมากเลยอ่ะ มันวิ้งอ่ะ มันเด่นอ่ะ
มันสวยมากเลยอ่ะ ขอบคุณหนูเล็กนะคะ
สวยอ่ะชอบอ่ะ
สวยไหมตา
มากอ่ะ
สวยมากจริง
สวยอ่ะ วิ้งวิ้ง
มันเป็นกับเราสวยหรือเปล่าวะ
วิ้งวิ้งอ่ะ สวยมากเลยทาตานะ
เดี๋ยวมันจะอันแบนเบด
สวยมากเลยอ่ะ เด่นอ่ะ
โอ้ยแต่กล้าไม่ได้ถ่ายใกล้ไม่ได้เลยนะ
ตาสวย ตาสวยมากเลยค่ะ แบบมันจะวิ้งวิ้งแบบนี้
เอาไปให้อีกหนึ่งดูก่อน
งามมาก เอามาอยู่ไหนใส่ล่ะ
เฮ้ยกระจกอยู่นี่เดี๋ยวไปให้อีกหนึ่งดูก่อนมานี้
ล่าสุด เชิญชวนทุกคนมาทาตากูหมดแล้ว
อะไรจะมาเชิญชวนทุกคนทำไม
ไม่ทาตาหนู หมดแล้วค่ะ แดนเซอร์ใช้เบิร์ดแล้ว ทุกคนนะคะ หนูเลยก็แนะนำของผลิตภัณฑ์ที่หนูเล็กแนะนำมา สวยไหม เพิ่งทำเหรอ ทำให้บ้างเนี่ย มันไม่เจลอ่ะ อันไหน
กี่บาทเนี่ย
เท่าไหร่วะ ไม่รู้ว่าจำไม่ได้ แต่ว่าซื้อมาเนี่ยพักหนึ่งแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้เอามาใช้เพราะว่าของมาส่งนานแล้วที่บ้านพัก เพิ่งเอามาได้ใช้เนี่ย สั่งเอา อยากได้แบบนี้เหรอ ฮะ
เอามาถ่ายรูปเบอร์
แดนแดนชอบสีที่หนูเล็กใช้นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีออกน้ำตาลนะคะ แต่ที่ พี่น้ำหนึ่งหยิบไปน่าจะเป็นสีชมพูนะคะ มันจะมีโทนน้ำตาล โทนชมพู โทนขาว โทนฟ้า แล้วแต่เราชอบ ถ้าเราทาบล็อกตาไหนเราก็ทาตัวนั้น
โคนขาวจะสวย
ได้ก็ทาไปเถอะอาหารอันที่มันเข้าๆอ่ะ ระวังหก สวยมากค่ะทุกคนสวยมากมันวิ้งวิ้งนะคะ ก็มาแนะนำพี่ๆทุกคนใช้นะคะ ลองดู